เขาบอกว่าวันพระ มักจะนอนไม่หลับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ มาพบมาพอกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแม่น้อยน้องหญิงครับ นี่ล่ะพี่น้องวันพระมักสินอนบ่หลับบ่แม่นแต่คนเลยพี่น้อง เนี่ย เนี่ย ขนาดไอ้เต้าดุกดิกยังมานอนเลยพี่น้องเบิ่งติล่ะ เบิ่งเพิ่น ตอนแรกก็ว่าสิปิดไฟ ตอนแรกก็ว่าปิดไฟแล้วล่ะ ก็ว่าสิกางมุ้งให้เพิ่นนอน แต่ว่าเบิ่งสภาพเพิ่นแล้วพี่น้อง ถ่ายคลิปให้เบิ่งก่อน ไปกางมุ้งดีกว่า ส่งพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เข้านอนในคืนวันพระใหญ่วันเข้าพรรษาครับ โพนตูรูก็ยังบ่นอนเลย ขนาดตูรูก็ยังมารออยู่เฮือนเลยพี่น้อง พูนเบิ่งติล่ะ โอ้ ขนาดตัวรู้ก็ยังมารอเลย เบิ่งติล่ะ นอนอยู่นี่ตัวเดียวล่ะนี่ ไอโด เนื่องจากหมู่ไล่ตี้ จากไปเฮ็ดอิหยังเขา เขาไล่ขาว แล่นหัวซักหัวขวมผ้าป้าเขามาบ่ำบ่ำบ่ำย่านหลาย มานอนเลยบ่ได้ไปไสเลย ท้องท่านท้องแท้ก็บ่นอนวาสนาก็บ่นอน เมื่อกี้จุดธูปแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งซองไปซองอยู่ว่าสิไปซองมันเป็นจั่งใด เบิ่งบัก หมูน้อยก่อนเบิ่งติล่ะ เบิ่งเพิ่นเล่น เบิ่ง ปากก็งับ ปากก็งับมือก็เล่นเอาเอาเข้าไป อืม อืมเอา เออ งำกัดว่ามันสิลงคอว่าจักเล่นอีหยัง เบิ่งไงเบิ่งพี่น้อง เฮ็ดเอ็ดเป็ดอยู่พ้องทุ่งพุ่งเพิ่นไหม โอ้ โอ้ยเนาะ หืม หืม เอา เอาเบิ่ง สิเบี่ยงท่าใดบัดนี้ หืมเอาเอาเบิ่ง สินอนท่าใดยังสิได้นอน เอาเอาอีกแล้ว อืมเอาเอาอีกแล้ว ปิ่นทองเลี้ยงเงงอีกแล้ว เงียบ เงียบ เต่าดุกดิก ทำไมดุกดิกไม่ยอมนอน บางมือจะได้ปิดไฟเหมือนเด้อพี่น้อง ปิดไฟเหมือนจังค่อยนอนบางมือนะ เนี่ยก็สิเล่นอยู่จั่งซี้ละ นี่ แต่บางมือนี่หนักกว่านี้อีก เห่า ทั้งเล่นทั้งเห่าได้บางมือนะ เอา อืม เอาเบิ่ง เสร็จเรียบร้อย ตกออกมาข้างนอกอีกแล้ว เอา เออ กวาดออก เอา กวาดออก กวาดเข้าไป เอา ได้บ่ได้ เอา เอา แหงเคลียร์แหงออกมาเลยกว่าเก่า เอา เสร็จ เห่าได้บาดนี่ เอาบ่ได้ เห่าได้บาดนี่ อืม อืม เอา เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย นั่น <laughs> อืม อืม เอา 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 ถึงแล้ว เคลียร์ถึงแล้ว ให้โดเคลียร์เขาไปให้ติล่ะ บอกไอ้โด เอาหางเคลียร์เขาไปแน่ไอ้โดบ้างสิ บอกไอ้โดเร็ว อืม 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 อ่า เริ่มงุดงิดแล้ว บักน้อยๆเริ่มงุดงิดแล้ว อืม อืม บักน้อยๆเริ่มอารมณ์เสียแล้วบาดนี้ เอา เอาเบิ่ง อ่ะ อืม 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 ได้บ่ได้ เอา เอาเบิ่ง มาเบิ่ง อืม อืม พยายามเขาเร็ว พยายามให้มากกว่านี้ไอ้หนู เกี่ยวมาอีก เอ้ย เข้าไปแล้ว อ้าว เป็นไงบ้าง พุ่งพี่น้องเอ้ย เป็นไง เบิ่งพุ่งคนไหน มื้อนี้ยุงหายเด้อพี่น้องมื้อนี้ยุงยุงหลายมื้อนี้ เอาไปไสอีก นอนบ่นอน ไอ้โดนอนแล้วเด้ ง่วงนอนคือกันล่ะครับพี่น้อง สำหรับค่ำคืนนี้ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ที่สวนนงนุชพัทยาครับพี่น้อง ไปพบไปพ้อไปให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกำลังใจน้องหญิงได้เลยครับ อยู่ที่สวนนงนุชพัทยาครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับที่ให้การสนับสนุนนะครับเนาะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับเบิ่งในพี่น้องเบิ่งเบิ่งแน่เบิ่งเพิ่นบ่หลับบ่นอนเลย เล่นนำบ่สุอย่างสุแนวเบิ่งแหน่ก็อยู่จั่งซี้ล่ะครับหมดมื้อพุ่นน่ะ เอ้า เอ้า เห็นเงาห่วง เห็นเงาห่วงกระโดดคูบเงาห่วงเลย <laughs> เอาไปแล้วลากไปแล้วลากไปแล้วโอ้ยมันบ่ไปนำลากลากไปมันบ่ไปนำเอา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 แล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาพุ่นละไปพุ่นละเออนั่นละอืมขอบคุณทุกแรงใจครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ